สวัสดีครับ วันนี้ มาคุยกันยามว่าง ช่วงเวลานี้แหละเป็นช่วงที่ทำคลิปประจำทุกวันเลย ประมาณสัก 10 โมง 11 โมงประมาณนี้แหละแล้วก็จะมีไอ้พวก หลอกลวงเข้ามา โทรเข้ามาตอนเวลานี้แหละทุกวันเมื่อวานก็เจอทำคลิปก็กิ้งก็กิ่งก็ดังเข้ามาเลย นะฮะในเครื่องผมก็จะมีแอป Who Call นะฮะ Who Call ก็คือเวลาขึ้นเนี่ย มันก็จะบอกเลยว่าคนนี้เป็นพวกหลอกลวง แล้วเขาก็จะถามว่าใช่หรือไม่ใช่เราก็ช่วยตอบเข้าไปว่าใช่เพื่อกันไม่ให้ไปหลอกคนอื่น แต่ทีนี้ระหว่างทำคลิปเนี่ยเราจะต้องปิดเน็ต ก็ แอปก็เลยไม่ทำงานนะฮะ โดนทุกวันใครโดนบ้างขอเสียงหน่อย วันนี้เราคุยกันยามว่างนะฮะ ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เราคุยกันถึง นาฬิกา อันนี้คุยเอาที่เรารู้ก็แล้วกันว่างๆเดี๋ยว รอให้ว่างก่อนเถอะเดี๋ยว จะเข้าไปด่าไอ้พวกหลอกลวงเนี่ย มันโทรมาก็กดคุยกับมันเลยแล้วก็ใส่มันก่อนเลยแล้วรีบปิดทิ้ง มันจำไม่ได้หรอกครับว่าเราเบอร์อะไรเพราะมันกดมั่วไปเรื่อย แล้วเวลาพอสายมันดังขึ้นมาปั๊บมันจะใช้เสียง อิเล็กทรอนิกส์ แหย่กับเราเข้ามาก่อน แล้วให้เรากดตามเข้าไปฟังปกติแล้วผมก็จะกดฟังมันนั่นแหละฟังไปเรื่อยแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ ไม่รู้ว่าพวกนี้โทรเข้ามาเนี่ยมันเสียค่าโทรหรือเปล่าเราก็เผาเงินมันไปงั้นแหละ นะสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็วางหูไปเอง อ่ะวันนี้คุยเรื่องของเรา มีลูกค้า ส่งเข้ามานะครับนาฬิกา รุ่นซีลหน้าซีลเห็นฮะก่อนหน้านี้ผมเคยทำรุ่นหน้าซีลแล้วฝาหลังไม่เป็นพลาสติก เห็นครับซีลเนี่ยจริงๆรุ่นหน้าซีลตัวนี้นะฮะ เป็นรุ่น ตระกูล88นะฮะตระกูล8นะครับไม่ใช่ตระกูล3นะครับ เรือนนี้ฝาหลังจริงๆต้องเป็นโลหะนะฮะต้องเป็นโลหะแบบนี้ถ้าเป็นพลาสติกก็คือถูกเปลี่ยนมาเรียบร้อย นะครับเรือนนี้บอกได้เลยว่าสวยมาก เดิมๆทุกอย่าง เห็นไหมฮะ รุ่นนี้สายจะเป็นอย่างนี้นะครับไม่ใช่สาย2รูนะฮะสายรูเดียว จะมีกี่รูรูเดียวแต่รูใหญ่ รูใหญ่ก็ใช่เลย ใครไม่ชอบรูใหญ่ก็แล้วแต่นะฮะ หรือใครชอบ2รู นี่คือสายแท้ของเขาเลยนะครับสภาพของเรือนนี้สวยสวยมากนะฮะเท่าที่ผมซ่อมมาในเรือนนี้ ยกเว้นนาฬิกาใหม่นะฮะผมเคยมีนาฬิกาใหม่อยู่เรือนหนึ่งก็ขายไปแล้วยกเว้นนาฬิกาใหม่อย่างเดียวถ้าเป็นนาฬิกาที่ใช้งานแล้วเรือนนี้ถือว่าสวยสุดเท่าที่เคยจับมา เห็นไหมฮะ สภาพนี้ปิ๊งเลย ไม่มีรอยไม่มีริ้วรอย ฝาหลังนี่ไม่มีเลยนะฮะริ้วรอยอย่างสวยเลยอันนี้ผมจะไม่ได้เปิดนะฮะไม่ได้เปิดเครื่องนะครับเนื่องจากไม่มีธุระปะปังอะไรที่จะต้องไปเปิดเครื่องไม่ได้เปลี่ยนถ่านไม่ได้เช็คเครื่องไม่ได้ทำซีลกันน้ำนะครับ จะไม่แตะนะครับ ไม่ได้สนเหมือนช่างทั่วไปนะฮะเห็นที่เทียมไม่ได้อยากรู้แกะดู นี่คือรหัสเครื่องครับ 8813 NSCN1 รุ่นนี้ไม่มีขายทั่วไปนะฮะไม่มีขายในบ้านเราด้วย เป็นรุ่นที่ทำในเวอร์ชั่นซึ่ง ส่งเข้าจีนไม่ใช่ของปลอมนะฮะของแท้นะครับเป็นเวอร์ชันที่ส่งขายจีนประเทศเดียว เพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นทั่วไป เรือนนี้ก็จะเป็นเรือนที่นำเข้ากันเองทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็น D1 เอเย่นเก่าหรือสีทองพาณิชย์ ไม่มีการนำเข้ารุ่นนี้เลยนะฮะแต่ถ้าอยากจะสั่ง ก็คือสั่งทำได้ นะครับสั่งทำได้แต่ต้องมีปริมาณให้เขานะฮะ เขาก็จะผลิตตัวนี้ขึ้นมาให้ใหม่ อย่างเช่น เกิดผมอยากจะได้ตัวเนี้ย เอามาขาย ก็ขอตัวเลขสัก100 เรือน100 เรือนคิดเอาละกันว่าราคาเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ ก็เรือนหนึ่งเฉลี่ยน่าจะประมาณสัก 8-9 พัน ก็เอา100คูณเข้าไปอ่ะก็น่วมเหมือนกันแหละ นะฮะเรือนนี้มีข้อเสียนิดเดียวนิดเดียวนะครับแต่ว่าเราซ่อมแซมได้ทั้งคู่นะฮะ ก็คือกระจก bezel หายเห็นนะฮะตัวนี้เขาส่งมาทำกระจก bezel และอีกจุดหนึ่งก็คือ ฟิล์มกระจก สังเกตว่าฟิล์มกระจกเรือนนี้ ฟิล์ม ใหญ่กว่ากระจกเห็นไหมฮะขอบมันจะล้นออกมาปิ้นออกมาเลย ข้อเสียของฟิล์มกระจกที่ใหญ่ขึ้นมาก็จริง ก็คือสกปรกมันจะเข้าไปเกาะฝุ่นตรงนี้นะฮะ พอเกาะไปเรื่อยๆใช้งานไปเรื่อยๆมันจะเริ่มอ้าเริ่มเพเยอออกพอเพเยอออกข้างในก็อาจจะเกิดฟองอากาศ นะครับ เห็นไหมฟิล์มกระจกเรือนนี้มีรอยนิดหนึ่ง ฟิล์มกระจกใส่แล้วดีนะครับผมแนะนำเลยใส่แล้วดี ถ้าเผื่อว่ารอยตัวนี้ไม่ปรากฏบนฟิล์มกระจก มันสมมติว่าไม่ได้ใส่รอยนี้ก็จะไปปรากฏในกระจกจริง นะฮะอันนี้แค่เปลี่ยนฟิล์มกระจกนะเปลี่ยนไหนๆก็จะเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนให้ถูกเบอร์เท่านั้นเองไม่มีอะไรครับเรือนนี้สวย นะฮะแต่ว่า ผมไม่ได้ให้ดู ภาคกลางคืนว่า พายน้ำจะเป็นยังไงคาดว่านะฮะพายน้ำน่าจะไม่พายน้ำแบบทุย ที่เทียม น่าจะเป็นสีเขียวเขียวทั้งหมดอย่างเงี้ยนะฮะ สวยสวยเรือนนี้สวยมาก นะครับใครอยาก ถ้าจะซื้อรุ่นซิลนะครับ ผมแนะนำเรือนนี้เลย แต่คุยกับเจ้าของเอาเองนะฮะผมไม่เกี่ยวผมไม่รู้เรื่อง นะครับเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาคุยกันครับไม่มีอะไรง่ายๆครับก็แค่ทำกระจก bezel ตัวนี้นะฮะ โดยปกติแล้วถ้าไปที่อื่นเขาจะเปลี่ยนขอบไม่ใช่ขอบตัวนี้นะครับเปลี่ยนทั้ง body นะฮะถ้าตัวนี้เปลี่ยน body นี่เสียดายเลยนะฮะเพราะ body มันสวยอยู่แล้ว นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วคุยกันครับ เรียบร้อยแล้วครับ จะต้องดูรูปจากในมือถือนะฮะเพราะผมหลังๆนี่ก็เริ่มเพี้ยนๆแล้วล่ะ ทำเสร็จปุ๊บไม่ทำคลิปต่อ แล้วก็ส่งต่อให้ลูกค้าเลย มันน่าบรรยากาศมันเงียบนะฮะสงสัยช่วงนั้นคงจะเงียบเอ้ยไม่ใช่ง่วง ลูกค้าไม่ค่อยมีเลยง่วง นะครับ ตอนนี้ก็สรุปนะฮะสรุปรุ่นนี้นะครับฝาหลังต้องเป็นโลหะนะฮะถ้าเป็นฝาพลาสติกก็คือโดนยำมานะฮะสวยแต่เฉพาะเรือนเนี้ยเรือนนี้เท่าที่เห็นนะสวย นะครับก็คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะดูกระจก bezel เล็กๆที่ผมทำนะฮะก็หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้ ตอนนี้สินค้าก็น่าจะถึงมือของลูกค้าแล้วนะฮะทำเสร็จปุ๊บก็รีบส่งเลย ลูกค้าไม่ได้ complain มาก็ คงจะ ไม่มีอะไร ผ่านฉลุย นะครับ ไม่มีอะไรเรียบร้อยก็ขอให้ใช้ Luminox ยังมีความสุขกันนะครับ เนี่ยฮะถ่ายรูปมาเนี่ยเบอร์ผมนี่แหละ ใครอยากให้ซ่อมอะไรยังไงก็ติดต่อที่เบอร์นี้นะฮะมีอีกนิดนึง โชว์ให้ดูก็คือเจ้าเรือนที่แล้วที่เราทำโลโก้กันนะครับให้สังเกตโลโก้นะฮะโลโก้ Luminox เขาจะคมชัดสวยเลย นะฮะแต่อันนี้คือโลโก้ของ Luminox ที่ซ่อมมา วันนั้นก็ไม่รู้ทำผิดผิดถูกถูกทำพลาด อาจจะต่างกันเล็กน้อยนะครับก็คือไม่ได้คมชัดเท่าของเดิมนะฮะแต่ก็ดีกว่าตอนที่มันเลอะๆเห็นไหมฮะ อย่างนี้ทำได้ครับโลโก้ของใครพังก็ส่งมาทำได้แต่อาจจะไม่เต็มร้อยนะฮะไม่เต็มร้อย ได้สัก 70-80% นะครับ เมื่อก่อนเจ้าเรือนเนี่ยผมไม่อยากใส่เลยนะเพราะมันเลอะออกมาอย่างนี้เลยผมก็เลยเอาไว้ทำอะไรพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยอยากใส่ ในการเดินนะฮะผมดึงมายมเอาไว้เพราะว่าหมุนเข็มเพื่อให้มันหลบเจ้าตาโลโก้เอามาอวดกันตอนนี้ใส่ทุกวันอยากใส่ ก็ สักพักหนึ่งเดี๋ยวผมก็เบื่อผมก็เปลี่ยนใส่เป็นรุ่นอื่น นะครับ ไม่มีอะไรแล้ว ก็จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ